รู้สึกว่าชีวิตรักนั้นมีมือที่3ค่ะ เช่นเรารู้สึกว่าแฟนสนใจเราน้อยลง แล้วเรารู้สึกว่าแฟนเนี่ยเหมือนกำลังคุยกับคนอื่นอยู่ หรือว่าต้องมีคนอื่นอยู่แน่เลยนะคะ คราวนี้สาวๆหนุ่มๆคะเรามาแยกประเด็นกันแบบนี้ก่อนค่ะว่า การที่เรารู้สึกว่าเขามีมือที่3เนี่ยเราค่อนข้างล่อแหลมนะคะ ตรงที่ว่าแล้วถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาจะมองเราเปลี่ยนไปเลยนะเขาจะมองว่าเราเป็นคนขี้หึงแล้วก็ไม่มีเหตุผลค่ะ แล้วเขาก็มองว่าเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่ให้เกียรติเขา เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาแค่ทำงานเขาแค่คุยกับเพื่อนร่วมงาน แต่คุณกลับเล่นใหญ่เกินเบอร์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาสองส่วนว่าเขาเนี่ยมีมือที่3เข้ามาในชีวิตเราจริงไหมหรือเป็นแค่ผู้ร่วมงานคนธรรมดาที่เข้ามาพูดคุยเฉยๆแต่เขาก็ยังคงให้ความสำคัญกับคุณอยู่นะคะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาทำให้มันถูกที่ถูกทางกัน แต่ว่าถ้าคุณจับได้ไล่ทันนะคะว่าเหมือนเขาเนี่ยมีมือที่3ทั้งเนี้ยไม่ใช่เราออกตามไล่ล่าเช็คโทรศัพท์มือถือไปสืบไปตามดูที่ทำงานนะจ้างมอเตอร์ไซค์ไปส่องดูหรือว่าจ้างเพื่อนไปดูเขาอันนี้ไม่ทำนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าความจริงก็คือความจริงค่ะไม่ต้องออกไปตามไม่ต้องออกไปไล่ล่านะคะวันหนึ่งความจริงก็จะเปิดเผยเองเราอยู่ไม่ได้หรอกค่ะกับคนที่เราไว้ใจไม่ได้เรามีความสุขไม่ได้หรอกค่ะกับคนที่จ้องจะมีคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะคบกับเราไปแล้วนะกับเขาไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจไปเลยว่าอ่ะไว้ใจเขาไปก่อนนะเวลาที่เราไว้ใจเขาไปก่อนเนี่ยเราจะได้มีความสุขทุกวันกับโมเมนต์ที่เราคบกันนะคะแล้วเราก็ทำให้เราสุขภาพดีมีความสุขด้วยแล้วก็เป็นคนน่ารักแล้วก็รักษาภาพเราด้วยว่าเราเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะมีใจนักเลงพอนะคะเธอจะไปก็ไปเธอจะอยู่ก็อยู่ฉันจะมีเธอหรือมีเธอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าการที่เราเนี่ยเป็นคนที่มีค่าคู่ควรคุณสวยนะคุณเก่งคุณมี passion เรื่องการหาเงินคุณเป็นคนพูดหวานพูดเพราะและคุณก็เป็นคนที่เข้าใจเขาด้วยนะคะคุณเป็นเขตสบายใจให้กับเขาและคุณก็ไม่เคยออกไปตามเขาเลยถ้าคุณดีขนาดนี้แล้วเขาเปิดเผยว่าเขามีมือที่3มันก็ได้เวลาที่คุณต้องยื่นการ์ดจริงจังค่ะว่า ตัวเองคนเราอะรักน่ะชีวิตคู่คือชีวิตคู่นะไม่ใช่ชีวิตคี่ไม่ใช่ชีวิต3คนเพราะฉะนั้นตัดสินใจไปเลยนะคะถ้าอยากจะอยู่กับเราก็อยู่นะแต่ว่าเราไม่ใช่ช้อยเราอยู่ตรงนี้ได้อีกสักระยะหนึ่งเราจะมีเธอหรือไม่มีเธอก็ได้นะลองคิดดูให้ดีผู้ชายส่วนใหญ่พอเห็นคนนะยื่นการ์ดแบบนี้ปุ๊บก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรากำลังจะสูญเสียคนที่รักเข้าใจเราหรือเปล่าเขาก็ต้องกลับใจมาหาเรานั่นเองแต่ว่าถ้าเขาไม่กลับ จำไว้นะคะสงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหารห้ามร้องไห้โวยวายดีดดิ้นด่าทอไล่ล่าคลั่งไคล้เหมือนแบบขาดเขาไม่ได้ให้นิ่งสงบสยบการเคลื่อนไหวอาจารย์เปิ้ลว่ามันได้เวลาที่เราต้องมา reset ตัวเองใหม่ในการที่อยู่กับตัวเองให้ได้มีความสุขกับตัวเองให้ได้ทำมาหากินมีความสุขเป็นผู้ใหญ่ hang out ออกไปเจอผู้คนเยอะๆนะคะแล้วก็ทำรักษาสมดุลเหมือนกับว่าฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ทั้งที่จริงๆแล้วก็เจ็บปวดแหละทีเนี้ยให้อยู่นิ่งๆไปไม่ต้องทำอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมานะคะแต่ว่า เขาก็มีโอกาสที่จะไม่กลับมา แต่เขาไม่กลับมาเราก็สามารถรักษาสมดุลอยู่กับชีวิตได้ แต่ถ้าเขากลับมาก็ต้องเป็นการบ้านของคุณนะคะว่า เรายังอยากได้ผู้ชายคนนี้อยู่ไหม เรายังรักกันอยู่ไหม เราอยากจะให้โอกาสกันอยู่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย option ของการที่มีมือที่3เข้ามาเนี่ย มันมีวิธีทางแก้ปัญหาเยอะเลยค่ะ ว่าจะแก้ปัญหาทางออกที่ว่าเราจะให้มันเป็นหนทางยังไงให้มันดีที่สุดอย่างที่เคสต่างๆที่อาจารย์เปิ้ลเล่ามา ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน คนที่ใช่นะคะทำอะไรก็ไม่ผิดนะ คนไม่ใช่เนี่ยทำอะไรก็ผิดตลอด เพราะฉะนั้นคุณคือคนที่ใช่นะคะ บางครั้งอะไรที่มันยาก มันยุ่ง มันไม่มีความสุขเป็นไปได้ไหมว่าสามีในอนาคต ภรรยาในอนาคตเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้ว แล้วคนเนี้ยอย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่นานเกินไป ชีวิตเราเกิดมาเพื่อมีความสุขค่ะ เวลาของเรามีสั้นนักเกินกว่าที่จะใช้เวลามันหมดไปกับคนที่ไม่ได้มีความหมายอะไรในอนาคตนะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองที่สำคัญนะคะ ต้อง ศรัทธาในความรักด้วยนะเชื่อมั่นค่ะว่าคุณคู่ควรกับของดี คุณคู่ควรกับคนดี รักแท้มีจริง และอาจารย์เปิ้ลขอ confirm นะคะว่าคุณมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้ว จงเชื่อมั่นศรัทธาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเสริมเสน่ห์จริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์เปิ้ลมีมินิคอร์สค่ะ 17 วิธีตกหลุมรักรอบที่ร้านก็ลองทัก inbox แฟนเพจนะคะ Facebook ของอาจารย์เปิ้ลขึ้นมานะคะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเราไปเรียนรู้แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ ท้ายเนี่ยอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ รักแท้มีจริงคุณคู่ควรกับความรักค่ะ จง move on เดินหน้าต่อไปเพื่อเลือกสิ่งที่ใช่ให้กับตัวเอง และที่สำคัญที่สุดไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ เพราะเราเนี่ยมีค่าคู่ควรประดุจเพชรแท้นะใครที่เห็นคนนั้นก็คือคนที่ใช่นั่นเองค่ะ